หนึ่งปีเทิงโลกเท่ากับหนึ่งนาทีเทิงอวกาศที่พ่ออยู่
เหมือนกับว่าหนึ่งปีโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันโลกผี
สำหรับพ่อโตนะ มันบ่โดนดอก
Have you got the bracelet and warp ball yet? If you have, take them to Ramasura Camp. Oh,
Daddy, it's Stella. Can you hear me? Can you hear me, Dad?
ตื่นเต้นมาก คือ นี่อันนี้ตัวตัวนี้นะกับพี่สายก็ไปดูแอบดูมาแล้วค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ นีน่าลูกก็คือหนูถ่ายตั้งแต่แปดขวบจนหนูสิบขวบอะมันไม่ตื่นเต้นได้ยังไงเอ่ยมันรอกันมาก็รอกันมาสองปีแล้วอะค่ะจากวันถ่ายอืมพี่เตอร์อะพี่เตอร์น่าจะตื่นเต้นสุด
ตื่นเต้นยังไม่ได้ดู พี่ก็ยังไม่ได้ดู ใช่ มีการเชิญไปดูแต่ว่าตอนนั้นอยู่เมืองนอกอยู่ครับอืมก็เอ่อค่อนข้างจะตื่นเต้นมาก เพราะว่าเอ่อได้ดูเป็น part part ในการที่จะแบบว่าเอ่อไปลงเสียงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอืมซึ่งมันดูแบบมันดูอลังการแล้วก็น่าตื่นเต้นมาก เขาทำดีไงครับ <laughs> เขาทำดีเขาทำละเอียดมาก อืมครับ
ซี จี ค่ะ มันคืองาน ซี จี เลยที่ต้องจำเป็นจะต้องให้เวลากับเขาจริง ๆ เพราะว่าเราก็รู้ว่าหลายคนกังวล ทั้งคนที่รอดูอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เอ่อตัวตัวของคนทำเองคือตัวมะเดี่ยวเองอ่ะก็รู้ว่ามันเป็นจุดที่จะต้องให้ความสำคัญเยอะมากพอสมควรนะนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างกันขึ้นมาทีหลังทั้งหมด
ใช่
แล้วเรื่องนี้ ซี จี เยอะ
เยอะมา
มาก
เอาจริงๆ ถ้าเป็นพวกแบบ international production อย่างเงี้ยครับก็ก็ใช้เวลาประมาณนี้แหละ ใช้เวลาทำ ซี จี เป็นปีๆ อยู่แล้วอืมแล้วไม่ได้ใช้ทีมเดียวด้วยนะ ใช้หลายทีม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่ทัน
ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าผลงานที่ออกมาจะได้คุ้มกับการรอคอยกับที่หลายคนแบบ เอ๊ะมันจะออกมายังไงนะเพราะว่านานๆไทยจะมีหนังที่รวมแบบไซไฟ
น่าจะน่าจะยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
จะยังไม่เคยมีเลยค่ะ
ใช่เพราะ ซี จี มันเยอะมากน่าจะเป็นเรื่องแรกๆนะคะ
น่าจะใช่
น่าจะเรื่องแรกและเรื่องเดียวเท่าเท่าที่ผมนึกออกนะอืม
แล้วก็เป็นเรื่องแรกของทรายด้วยค่ะ ขนาดว่าทำงานมา สามสิบ ปีแล้วอะนี่เป็นเรื่องแรกที่แบบโห ซี จี มันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ถามพีคครับเล่นกับเอ่อแสดงกับอากาศเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งมากไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ดีค่ะดีค่ะ ตื่นเต้นมากกับการภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย แล้วก็แบบได้เล่นกับ ซี จี ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยก็เป็นความท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นของตัวเราเองค่ะ
อ่านี่น่านี่น่าเล่นเอ่อแสดงกับสีเขียวเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่
ก็อ๋อเห็นเห็นสีเขียว
อืม
เห็นสีเขียวแล้วก็ก็คือเหมือนพี่มะเดี่ยวอะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นคนบิวว่าแบบเอ้ยสีนี้มันต้องมีนู่นมันต้องใหญ่ขนาดนี้มันมันจะเป็นปีศาจมันจะใหญ่ขนาดนี้มันต้องถ่ายไปแล้วก็ใหญ่ไปอีกใหญ่ไปอีกแต่เราไม่เห็นว่ามันคืออะไรค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกนะที่เดินเข้ามาในห้องโถงที่ใหญ่โคตรๆอย่างเงี้ยแล้วมีโต๊ะตั้งอยู่หนึ่งตัวที่เหลือคือสีเขียวหมดเลย
นั่นแหละ
คือจริงๆแล้วที่มันที่มันท้าทายนี่เพราะว่า เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจินตนาการเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่พี่มะเดี่ยวจินตนาการหรือเปล่าอ่าหรือว่าคนอื่นจินตนาการอ่ะและมันบางทีมันเข้าฉากแบบพร้อมกันอย่างเงี้ยสามสี่คนมันต้องจินตนาการเป็นเรื่องเดียวกัน เอ่อโดยเฉพาะแบบ eye line อย่างเงี้ยเรามองไปเนี่ยมองเนี่ยปีศาจมาทางนี้หันไปปุ๊บเนี่ยมองคนละแบบคนละระดับความสูงอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไง <laughs> อย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อบางทีก็จะมีแบบว่าลูกเทนนิสอย่างเงี้ยเป็นเป็น eye line ให้บางทีก็เป็นแบบว่ามีคนมาใส่ชุดเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันก็แบบมันก็มันก็มีความท้าทายค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็มันเป็นอีกอีกโลกหนึ่งไงที่มันอยู่ในหัวสมองของพี่มะเดี่ยวแต่ว่าดีที่แกละอธิบายแบบได้ละเอียดมาก เอ่อแบบมันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ยบางทีปีศาจนี่ก็จะมีตัวอย่างเอ่อรูปภาพอะไรเงี้ยให้ดูว่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็สนุกดีครับ
กว่าจะผ่านสักซีนต้องละเอียดขนาดไหนอะครับมันต้องยากมากแน่ๆเลยอะกว่าจะได้แบบสักซีนหนึ่ง
แก๊งสีเขียวอะยากไหมอะเอ้ยแก๊งแก๊งแก๊งอากาศเนี่ยแก๊งอากาศน่า
แก๊งอากาศ
อืมแก๊งอากาศ
จะยากสุดเออ
ก็ค่อนข้างยากสำหรับตัวหนูเองค่ะแต่ว่าเป็น หนูรู้สึกว่าเรียกว่ากดดันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแอบคาดหวังว่าแบบอืม ซี จี จะออกมาเป็นยังไงเราเล่นใหญ่มากไหมใหญ่พอไหมอะไรเงี้ยแต่พอเห็นจาก teaser ที่ออกมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันคุ้มกับที่เราทำไปจริงๆค่ะ
อืมของไซจะยากตรงว่าเพราะว่าของไซมันเป็น location จริง
อืม
แล้วภาพมันกว้างมากๆแล้วก็คือแบบ
อืม ซีนใหญ่
เอาหรืออย่างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบกล้องก็โอ้โหสูงมากเป็นโดรนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างที่จะต้องแบบคือมาใช้ประกอบกันทั้งมุมภาพด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาเติม ซี จี ด้วยทุกคนต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกนะแล้วก็ทำอันนี้นะเพื่อที่ว่าจะไปเขียนอันนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีสิ่งนี้เข้ามาทางนั้นคือ เหมือน scope มันใหญ่มากแบบงานมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แถมโคตรร้อนเลย
และโคตรร้อนเลยค่ะ
อันนี้เราถ่ายทำกันที่ไหนอะ
<laughs> ฝุ่นก็โคตรเยอะ
รอที่เราไปถ่ายมา
ของ ของไซที่ราชบุรีค่ะที่ราชบุรีที่เป็นเป็นเหมืองหินซึ่งถ่ายกันเดือนเมษาค่ะ
อืม
สุดของน้องพีก็จะเป็น
ของหนูเป็นโรงเหล็กค่ะเดือนเมษาเหมือนกัน <laughs> พฤษภาเมษาช่วงนี้อ่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ของหนูก็จะเป็นในป่าแล้วก็เป็นทั้งตอน
ตอนร้อนและหนาว
เดือนเมษาด้วยใช่
ใช่เจอถ้าเจอหนาวด้วย
ใช่เจอหนาวด้วยค่ะ
เป็นยังไงตอนหนาวนี่เป็นยังไง
เอ่อไปถ่ายที่สกลนครค่ะ
อืม
ใช่
เดือนธันวา
ใช่
คริสต์มาส
ใช่ไหมคริสต์มาสอ่า
คริสต์มาสค่ะช่วงคริสต์มาสค่ะ
หนาว
<laughs>
ชอบเยอะมาก
จริงๆเวิร์กช็อปอะต้องต้องบอกว่า หลักๆเนี่ยเขาไป read through กันเขาเขาไปได้ไป read through เขาได้รู้เรื่องนะตัวที่เป็นอย่างอย่างพีเตอร์อย่างพอล่าอย่างนีน่าเนี่ยจะรู้ส่วนเราสองคนน่ะจะมีชีวิตอยู่ใน part ของตัวเองที่มันเฉพาะมากๆค่ะที่ที่เขาจะ warp มาเจอคืออย่างเอ่ออย่างน้องพีคเนี่ยจะเป็นอนาคต
ใช่ค่ะสองร้อยปีข้างหน้า
อ่า สองร้อยปีข้างหน้าอย่างของทรายก็จะเป็นอดีตเป็นบ้านเชียงเมื่อ ห้าพัน กว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือเราจะได้ของเราจะเห็นเฉพาะทรีทเมนต์ของเราที่เป็น part เล็กๆของทรายก็จะมีพิเศษกว่าคนอื่นหน่อยตรงที่ว่าภาษา ไม่ได้ใช้เป็นภาษาไทยอะค่ะไม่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 ใช่ภาษาที่เราคุยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นหนังพีเรียดที่เก่าที่สุดที่เคยเล่นมาเพราะว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ก็เลยเหมือนว่า ไม่ได้ใช้ภาษาสื่อสารเยอะจะจะเป็นจะเป็น acting อะค่ะจะเป็นแบบว่าเพื่อเพื่อเพื่อสื่อสาร เป็นแบบสากลให้มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนภาษาสากลมากกว่านะภาษาร่างกายมันจะดูแล้วเข้าใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำมันก็จะจำกัดไม่สามารถจะปกติเวลาเราเล่นเราก็จะแบบ มีเติมแบบเฮ้ย นู่นอะไรอย่างเงี้ยเออเล็กๆน้อยๆเออเราเรา improvise ได้อันเนี้ยไม่ได้เลยคือต่อให้เขาคิดคำมาให้อ่ะบางอันว่าเดี๋ยวก็ไม่เอาไม่ให้พูดแบบให้ให้เล่นอย่างเดียวพออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มาที่เส้นเรื่องเรื่องราวเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้
เชิญค่ะ เชิญหัวหน้าห้องเลยค่ะหัวหน้าห้องค่ะ
<laughs> หัวหน้าห้องอ่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อ เรื่องที่มันที่ที่หัวใจหลักของเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเอ่อเรื่องราวของสเตลล่าแสดงโดยพอลล่าเทเลอร์นะครับสเตลล่าเนี่ยตามหาพ่อ อืมซึ่งพ่อเนี่ยหายไปอยู่ไหนไม่รู้
อืม
อ่าแต่ว่าเอ่อด้วยเหตุผลนี้เนี่ยคือที่ตามออกหาพ่อเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดการเดินทางข้ามเวลาไปมาอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะเจอกับสถานการณ์อลังการต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับที่ย้อนไปเมื่อ จริงๆแล้วมันมัน มันห้าพันหกร้อย บี ซี ใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือเจ็ดพัน
อืมใช่
กว่าปีที่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า เจ็ดพัน กว่าปีที่แล้วที่หมู่บ้านบ้านเชียงนะครับแล้วก็มีแวบไปอนาคตด้วยอ่า สองร้อย ปีข้างหน้าอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วในแต่ละยุคเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ base อยู่บนหลักการวิทยาศาสตร์ อย่างเงี้ยครับสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงหมู่บ้านบ้านเชียงอย่างเงี้ยครับซึ่งเกิดคำถามว่าคนหายไปไหนมันไม่มีไม่ไม่มีแบบว่าหลักฐานอะไรเกี่ยวกับมนุษย์แถวนั้นเลยแต่มีพวกแบบว่ามีหม้อดินอะไรเงี้ยปั้นไว้ ค่ายรามสูรที่อุดรอย่างเงี้ยครับก็เป็นค่ายที่มีความลึกลับ เพราะว่าถูกสร้างโดยทหารอเมริกัน จี ไอ สร้างมา เเขาอ้างอิงว่ามันเป็นสถานีวิทยุมันจะมีพวกเสาอะไรเงี้ยที่รับคลื่นวิทยุได้ซึ่งมันเป็นเสาที่สูงมากประมาณเกือบห้าสิบต้น แล้วก็
และเป็นทรงกลมแบบว่า
ใช่และสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีตะข่ายด้วยนะมันจะมีตะข่ายรอบอย่างเงี้ยเอ่อเห็นภาพเก่ามาอะไรเงี้ยซึ่งมันดูลึกลับมากไม่เคยเห็นสถานีวิทยุที่ไหนมีแบบนี้มาก่อนไงเขาก็ลือกันว่าที่นี่เนี่ยทดลองการใช้
เออ
การแบบว่าเดินทางความเร็วเหนือแสง ซึ่งถ้าเหนือแสงปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าเราเดินทางย้อนเวลาหรือว่าข้ามเวลาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือด้วยหลักการฟิสิกส์ด้วยสถานที่อย่างเงี้ยครับที่มันมี story ต่างๆนานาเนี่ยพี่มะเดี่ยวเนี่ยเขาเอาทุกอย่างเนี่ยมาร้อยเป็นเรื่องตาคลีเจเนซิส
อืม
ใช่
ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ของทุกคนเรื่องราวใหม่หมด
โอ้สนุกมากใหม่ใหม่แล้วก็
ใช่ไหม
ไม่
สนุกมากใช่
อืมงั้นแต่ละท่านรับบทเป็นใครกันคะ
อ่าโอเคผมอ่ะผมรับบทเป็นอิดซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของสเตลล่า โตกันที่เกิดโตกันที่อุดร แต่แต่สเตลล่าเนี่ยตอนโตเนี่ยเขาก็ย้ายเข้ากรุงเทพ แล้ว ตอนที่เริ่มต้นเรื่องเนี่ยอิดเนี่ยก็โทรตามสเตลล่าให้กลับมาเพราะแม่ไม่สบาย มันก็เลยกลับมาเจอกันอีกที แต่จริงๆแล้วมันมีความเบื้องหลังว่าสมัยเด็กเนี่ยเคยเม้งกันนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็คือได้เกาะกลุ่มกันเป็นสี่คน มีผมเอ่อมีพอล่ามีนีน่าแล้วก็น้องวอเอ่อที่เดินทางข้ามเวลากันไปมาอืมครับ
ความยากของตัวละครนี้คืออะไร
ตัวละครจริงๆแล้วก็ คือก็เป็นเป็นคนธรรมดานั่นแหละที่จริงๆแล้วก็มีมีปมด้วยมีมี character ของเขานั่นแหละแต่ว่าเอ่อไอ้ตรงตัวละครน่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกเราก็คือพี่มะเดี่ยวเขาก็เอ่อ fine tune แบบจูนจูนให้เราเข้าใจได้แบบง่ายๆแสดงได้แบบไม่ไม่ยากขนาดนั้นอันนี้มันท้าทายคือเรื่องของ ซี จี นี่แหละ อืมครับ
ถือว่าเป็นเรื่องบทบาทใหม่ๆที่เราได้รับ
ก็มันก็มีใช่มันก็เป็นเรื่องใหม่อะแหละครับอืมครับ
ค่ะก็
เดียวเหมาสองเลยค่ะ
อื ม
<laughs> จริงๆก็เล่นเป็นสองสองบทค่ะสอง part ก็จะเป็นสเตลล่าตอนเด็กนะคะก็เป็นพี่พอลล่าตอนเด็กแล้วก็เป็น ลูกสเตลล่าอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
ใช่
ยากไหมคะสองตัวละคร สวิตช์ยากไหม
ก็ สวิตก็สวิตยากอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องเรื่องโดยที่ภาษาด้วยค่ะว่าแบบเออเป็น ลูกเป็นเป็นสเตลล่าตอนเด็กเนี่ยก็จะใช้ภาษาอีสานแล้วก็อังกฤษค่ะแล้วก็เป็นเป็นวาเลนเนี่ยก็จะใช้ไทยกับอังกฤษค่ะก็จะยากด้านภาษานิดนึงแล้วก็ ซี จี ด้วยค่ะ
รับบทเป็นฟีฟ่าค่ะในเรื่องจะเป็นคนในอนาคตอีกสองร้อยปีข้างหน้าที่ เป็นสาวแบบว่าค่อนข้างห้าวนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่า เป็น feel แบบว่านักวิทย์อะไรเงี้ยค่ะเป็นจะอยู่กับพี่นาราทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นครั้งแรกของภาพยนตร์
ใช่ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบได้แสดงภาพยนตร์แล้วก็เป็นไซไฟเรื่องแรกด้วยค่ะ
อืมท้าทายยังไงบ้าง
โหท้าทายมากค่ะ
ร้องโหเลย
<laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่เล่นกับ green screen อะไรเงี้ยอ่ะอย่างตอนเราอยู่สถานที่จริงอะไรอย่างงี้เรายังแบบอ่ะพอเข้าใจได้ดูนี้มี mark อย่างนี้แต่พอไปอยู่ห้องที่มันแบบเป็น green screen แบบเยอะมากๆสตูดิโออย่างที่พี่ปีเตอร์บอกว่ามีแค่โต๊ะอย่างเงี้ยเราต้องจินตนาการภาพว่าแบบอ่ะเรามีเทคโนโลยีนี้เลื่อนเลื่อนนี้นะอย่างนี้อย่างนี้จับนู้นจับนี้ทั้งที่มันเป็นอากาศอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างยากสำหรับตัวหนูเอง
แล้วตัวละครล่ะมันยากสำหรับห่างกับตัวเราเยอะไหม
จริงๆก็ห่างประมาณหนึ่งค่ะ เพราะว่า ส่วนตัวชอบไซไฟแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเก่งวิทยาศาสตร์ขนาดนั้น <laughs> แต่ก็มีไปหาความรู้เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะศึกษาเพิ่ม กว่าจะมาเป็นตัวละครนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
มาริสา
ห่างมากค่ะ ห่างแบบ ห่างห่างห่างในห่างห่างทั้งในเรื่องของระยะเวลาด้วยแล้วก็เรื่องของวิธีการสื่อสารอย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆเราเราเราทำงานมาแต่ว่าเราก็ชินกับการสื่อสารด้วยคำพูดประกอบประกอบการแสดงอะเนาะแต่อันนี้มันเหมือนมันโดนมันโดนโดนริบอาวุธไปอย่างหนึ่งอะเออแล้วมันก็จะเหลือแต่เหลือแต่ตัวเราล้วนๆแล้วอะที่มันจำเป็นจะต้องแบบทำการสื่อสารให้ได้ยังไม่รวมกับ location ที่แบบ มหาโหดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนส่วนในเรื่องอ่ะก็คือจริงๆไม่มีชื่อด้วยซ้ำคือ ไม่ได้โดนระบุชื่อด้วยซ้ำเออเป็นแบบ มนุษย์คนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวพันเพราะว่าจากการวาร์ปไปวาร์ปมาของเขาอ่ะมันมันมันก็มีแบบเรื่องแบบ background ลงไปอีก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 ที่เขาที่ที่ต้องเข้ามาเกี่ยวพันกันในที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็เลย เออจะบอกว่าไกลมันก็ ก็ไกลสุดๆอ่ะอันเนี้ยมันนึกนึกไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าถ้าจะมีบทอะไรอื่นๆมาให้เล่น เป็นแบบนี้อ่ะเออพี่สายเล่นเป็นคนโบราณเลยนะแบบยุคบ้านเชียงแล้วก็ ไม่ไม่พูดภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะมีหนังเรื่องไหนที่ที่ request เรา แบบเนี้ยเออแต่ก็สนุกค่ะถือว่าถือว่าแปลกใหม่อ่ะแล้วก็แล้วก็บทอะไรอย่างเงี้ยต้องมาเดี่ยวอ่ะถึงถึงจะคิดออกมาได้อ่ะให้เราเล่นอ่ะเออ
แสดงว่าตัวละครตัวนี้มันก็เชื่อมในหลาย ๆ ส่วน
ใช่
ทำไมถึงมันไม่มีชื่อ
ใช่ไหมแปลกใช่ไหมคืออย่างนี้ค่ะคือเขามองกันว่าไอ้เรื่องของชื่อเฉพาะหรือว่าจริงๆอาจจะมีแหละแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเรียก
เออ
ไอ้คำที่ไอ้ภาษาที่เขาใช้กันในสมัยนั้นน่ะมันยังไม่ได้พัฒนามาเป็นคำที่เราใช้ในปัจจุบันไง
เออ ที่มันซับซ้อนที่เป็นรูปประโยคแบบฉันเธอของฉันของเขาของหล่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีมันก็คือมันเป็นแค่
คือมันอีกนิดเดียวจะมนุษย์หินแล้วไง
เออมันเป็นแค่คำแบบแสดงความรู้สึกแค่ออกไปกลับมาแค่สั้นๆเรียบๆแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เราต้องเจอในเรื่องอ่ะ มันเถิดเทิงมันอลังการมันไอ้แค่ออกไปกลับมามันใช้ไม่ได้แล้วอะเออมันมันเยอะแยะแล้วมันก็ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าการสื่อสารมันก็จะต่างกับยุคปัจจุบัน
ใช่ คือสมมุติว่าอย่างอย่างปัจจุบันนะเราก็เออพิงค์วันนี้เราเหนื่อยมากเลยเราตื่นมาแต่เช้าเลยแล้วเราก็พูดแค่นี้ใช่ไหมแต่แต่ก่อนมันมันมันก็คืออาจจะแค่แบบหิวแล้ว เออจากทั้งหมดที่บอกมาว่าเราตื่นมาแต่เช้าเราทำมาหลายอย่างมันก็ไปสรุปเหลือคำเดียวว่าเออหิว แค่นี้แต่ พอพอไปเจอในเรื่องอ่ะมันดันไม่ใช่ชีวิตประจำวันอีกอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ยนี่มันอะไรเกิดขึ้นกับ daily life ของเรามันมันเปลี่ยนไปหมดเลยแบบนั้นค่ะอืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาคนดูไปเจออะไร
ทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่างจริง
จะคือจะบอกว่าทุกอย่างที่คุณเห็นในใน trailer อะค่ะที่คุณรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วนะมันมาเจอกันได้ยังไงวะอะไรเงี้ยมันมีอีกค่ะมันยังไม่หมดมันมันมันมีให้คุณไปเจอได้อีกแต่ว่าอย่างที่พี่เตอร์บอกว่าทุกอันอะมันเป็นเหตุเป็นผลรองรับกันอยู่ไม่ได้แบบว่าเออพอดีทีม ซี จี อยากซ้อมเขียนตัวนี้ก็เลยเขียนมาใส่เล่นๆนะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่มีทุกอันทุกอันมันจำเป็นมันมีมันมีที่มาที่ไปมันมีมันมีเส้นเรื่องมันมีเอ่อ มิติทางเวลาที่มันมันจำเป็นจะต้องเล่าผ่านองค์ประกอบเหล่านี้ต่างๆมา
แล้วข้อคิดที่สอดแทรก เข้าไป
แสดงว่าความรัก
ใช่
เนอะ
ก็จริงๆแล้วมันก็ ต้องบอกว่าทางทางพี่มะเดี่ยวเนี่ยเขาก็ยังไม่ทิ้งความแบบว่าเป็นมนุษย์ของแต่ละคนนะนะมันมี human element ที่เอ่อแต่ละคนจะมีปมอย่างเงี้ยมีเรื่องราวของ relationship อย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างเพื่อนระหว่างเอ่อสเตลล่ากับพ่ออะไรเงี้ยครับกับแม่อีกอะไรเงี้ยคือทุกคนก็มีปมเหมือนแบบชีวิตมนุษย์จริงอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้ถูกทิ้งไป แล้วเอ่อมีทั้งเรื่องของความแบบว่าเอ่อความดราม่าก็มีก็ไม่ได้ทิ้งไปอย่างเงี้ยมีเรื่องของน้ำตาไหลอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้เห็นผมเห็นแค่เป็น part part อย่างเงี้ยแต่คนที่ได้เข้าไปดูกันมาแล้วนี่ก็บอกว่ามีร้องไห้ตามก็มีอืมซึ่งเอ่อมันก็เป็น signature ของพี่มะเดี่ยวอยู่แล้วเขาไม่เขาไม่เคยทิ้งความเป็นมนุษย์ของตัวละครอยู่แล้วอืม
คือคือตัวละครตัว คือตัวละครอันเนี้ยมันมันมันเป็นมนุษย์มากๆ คืออย่าลืมว่าจริงๆแล้วมะเดี่ยวอ่ะเขียนหนังผีเขียนแสงกระสือก็ยังดูเป็นกระสือที่เป็นมนุษย์อยู่อะค่ะคือยังมีความรักยังมีความ ความอารมณ์ต่างๆในแบบมนุษย์ แล้วก็อย่าลืมว่าจริงๆแล้ว mission หลักเส้นเรื่องหลักของเรื่องนี้ก็คือตัวของสเตลล่าตัวของพอลล่าเนี่ยไปตามหาพ่อ อ่ามันมันเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าเราลืมลูกไว้ที่ห้างอ่ะเราก็แค่สตาร์ทรถแล้วก็ขับรถไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอดีว่า ไอ้ด้วยเงื่อนไขทางการเดินทางทางความเหลื่อมของเวลา มันเลยทำให้มันจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แล้วเรื่องมันเลยใหญ่กว่าการสตาร์ทรถแล้วขับไปห้างอ่ะเพื่อไปเอาของคืนเอาไปเอาลูกคืนหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะมันเลยเพิ่มตรงนี้เข้าไป
มีเวลาจำกัดด้วยต้องรีบต้องรีบหาพ่อ
ใช่ต้องรีบแล้วมีมันมีเวลาจำกัดมันมีเงื่อนไขทางเวลาอยู่ด้วยแต่ถามว่าเวลาเราบอกว่าเราอยากจะกลับไปตามหาพ่อเรามีคนบอกว่าพ่อเราอยู่ที่เนี่ยคุณจะไปตามหาได้อะ ไซเชื่อว่าคนดูทุกคนเข้าใจไม่มีไม่มีใครไม่อยากกลับไปตามหาพ่อหรือว่าคนที่เรารักหรอก
พ่อต้องการความช่วยเหลือ
เออ
พ่อพ่อติดต่อมาต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยซึ่งมีเวลาจำกัดก็เลยต้องรีบเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเส้นเรื่องแบบง่ายๆใช่
อืม แกนของมัน ใช่ค่ะ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนเนี้ยภาพยนตร์บ้านเรามาแรงมากภาพยนตร์ไทยเออในฐานะนักแสดงมันกดดันไหมคะสร้างความกดดันไหมสำหรับภาพยนตร์ของเรา
ไม่ได้กดดันครับเพราะเราถ่ายตั้งแต่สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่เครียดอะค่ะ มันเพิ่งมาเครียดเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่แต่ก็เอาจริงๆมันก็คือเราก็ทำงานตั้งแต่นู่นนะกดดันไหมมันก็คงกดดันนะแต่ว่าเราก็มั่นใจนะเพราะว่าเอ่อจากที่เราเราเราสร้างเป็นหนังไทยอย่างเงี้ยครับมันขยายเป็นหนังเอเชียและตอนนี้กลายเป็นหนังอินเตอร์แล้วเพราะเราจะไป on air ในเจ็ดสิบประเทศมีการจับมือกับทาง Warner อะไรเงี้ยครับมันหนังมันก็มันมันทำใหญ่ตั้งแต่แรกแล้วฝรั่งเขาเห็นอย่างเงี้ยครับก็เป็นช่องทางที่เราจะไปถึงก็ก็ต้องทั่วโลกแล้วล่ะเจ็ดสิบประเทศเนี่ยอืม
เจ็ดสิบประเทศนี้คือเรามีการติดต่อกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไป
วางไว้หมดแล้วครับวางไว้หมดแล้วสรุปไว้หมดแล้วครับใช่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบภาพยนตร์ไทย มันบูมมากเลยตอนนี้อะ
โคตรดี
ดีใจมาก
ใช่
<laughs> แบบ
ภูมิใจครับภูมิใจที่แบบว่าบ้านเราสามารถผลิตหนังแบบดีๆได้เยอะในช่วงนี้และดีขึ้นเรื่อยๆด้วยอืม
เนาะแสดงว่าหลังจากนี้วันที่สองภาพยนตร์มันจะได้ทำงานของมันแล้วในฐานะนักแสดง
ใช่
ใช่ครับ
อยากอยากให้ไปดูอยาก อยากให้ไปดูกันมากๆคือใจเข้าใจว่าหลายคนที่เห็นตัวอย่างอาจจะยังมีความไม่มั่นใจว่ามันอะไรกันวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบว่า
อืม
เต็มไปหมดเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดบทมันจะโอเคไหมหรือว่าจะขายแต่ ซี จี กันอย่างเดียวแล้ว ซี จี มันจะโอเคหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนังเล่าง่ายนะเข้าใจง่าย
แต่หนังมันเล่าเรียบง่ายมากๆค่ะแล้วก็แล้วก็ เราว่าระยะเวลาของของของการทำของการปั้นงานกันมามันก็น่าจะมันก็น่าจะตอบอะไรบางอย่างถึงถึงความตั้งใจตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะอยากให้อยากให้ทุกคนที่เข้าไปดูอ่ะสนุกกับหนัง
อืม
เพราะฉันเชื่อว่าตาคลีเจเนซิสเป็นหนังที่สนุกไม่ได้จะต้องแบบ เกรงกูจะต้องไปจับผิดกูจะต้องดูไม่รู้เรื่องมันจะต้องมีทฤษฎีมันจะต้อง
ไม่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเอ่อเอ่อวิทยาศาสตร์หรือประวัติศาสตร์อืม
ไม่จำเป็นต้องรู้วิทยาศาสตร์ไม่ต้องรู้ประวัติศาสตร์อะไรมันคือหนังเรื่องหนึ่งคือเราสามารถแบบเออเราจะลองไปดูเรื่องนี้แล้วมันจะให้ความสนุกความบันเทิงกับคุณร่วมลุ้นไปกับว่าเขาจะทำภารกิจของเขาอะสำเร็จไหมซึ่งแสดงว่าอันเนี้ยมันคือที่สุดแล้วสำหรับหนังเรื่องหนึ่งที่จะให้กับคนดูได้อ่าฮะ
แสดงว่าดูแล้วย่อยย่อยง่ายมาก
แต่ต้องดูหลายรอบจริง
มัน
มันต้องมันไม่มันไม่
ถามว่ามันดูดูดูครั้งเดียวก็เข้าใจหมดแหละแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจเส้นเรื่อง
รายละเอียดเนี่ยมันจะเยอะมากไม่ว่าจะทางแบบว่าเส้นเรื่องหรือ ซี จี หรืออะไรเงี้ยคือดูรอบสองรอบสามเท่าที่แบบได้ยินมาก็คือยังเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยสามารถดูได้หลายรอบอืม
โอเคค่ะท่านฝากผลงานชิ้นนี้หน่อยค่ะสองปี
พีคบ้าง
เออ
หรืออ่า
ฝากฝากฝาก
มาฝากด้วยกันฝากด้วยกัน
อ่าฝากด้วยกันฝากด้วยกัน
ฝากเลยสาวๆ
ก็ฝากหนังภาพยนตร์เรื่องตาคลีเจเนซิสด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะก็ทุ่มเทกันมากๆนะคะ ก็ทั้งนักแสดงและก็ทั้งทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะก็ออกที่ ไอแม็กซ์ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ TakleeGenesis ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ